นี่ครับผมคุรุโกะคูทีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแบบ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่มารีวิว เราจะมาดู ที่เกม Free Fire อัปเดตใหม่นะครับ อย่างแรกเลยโซเฟียตาย รุ่นใหม่ หมดแต่งงานก็เข้ามา โอเคเข้าไปละ มาเราลองมาดูกัน เดี๋ยวสิ่งแรกที่เราเข้าไปดูแบบห้องพูดคุยกันก่อนนะครับ ห้องพูดคุย น่าจะมีคนไปดูมาแล้วแหละ GM บอกมา ผมก็ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ถือว่าสวย เอ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเข้าผิด กี่รอบวะ ถ้าเข้ามาตัวอย่างตรงนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 4 ตัวช้อย 1 2 3 4ที่อัปเดตใหม่มาก็คือตรงนี้ครับ โหมดฝึกซ้อมไม่วอ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ถ้าลองตีดู มันก็จะเขียนว่า damage ต่อวิ นี่ damage หวังผล damage เจาะเกราะไม่มีหัว 20ไอ้นี่ครับ แต่ที่เรามาตรงนี้ก็คือเราจะมาตรงนี้กัน แต่เรามาดูนี่ก่อน ดูมันพับจีไหม มันพับจีไหมครับ เห็นไหม มันพับจีมากเลย เห็นเปล่ามันพับจีแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆจะไม่มี อัปเดตใหม่ถือว่าดีไหม ผมก็สำหรับผมแค่ดีนิดหน่อยแหละ มาเราเข้ามาแล้วนะครับ เราจะไปดู ทางนี้ก่อน ชิงช้าสวรรค์ ได้แค่ คุยที่เลย <laughs> ถ้าใครมันอยู่ตรงนั้นวะน่ะ นี่ชิงช้าสวรรค์ที่ราชาเราที่เคยมานะครับ น่าจะตัวปุ้นของมันน้ำพุอะไรเนี่ย มีเนื้อคู่ไหมเรื่องมึงกูไม่สน เข้าไปนั่ง เหี้ยเสร็จตายยังวะ มึงส่องเหี้ยแล้วนะ ก็จะมีแค่นี้แค่หมุนวนก็มีแล้วนั่งได้แค่2คนนะครับ ดูข้างล่างกันดีกว่า แล้วเข้ามานี่เขาก็จะให้ คีย์บอร์ด นี่ไอ้กูเปิดที่อะไรไอ้บัตกูเปิดที่อะไรใช่ไหม ไม่นี่ นี่ คุยคำยากชิบหาย นี่ก็ เหี้ยโอ้โห แหลกเลยนะนี่กู เราไปดูตรงปุ้นกันดีกว่าครับเอ้ยเอาอันนี้ดีกว่า พอดี น่ะ ปีส พอ โอ้อ๋อตรงนั้นก็เข้าได้เหรอมันเป็นช้อยให้ห้องเขาเข้าไป มันคืออะไรวะ ไงกินอ้อย อ๋อ โรงหนัง <coughs> โรงหนัง โอเค โรงหนังน่าจะไม่มีทางไปแล้วแหละ เมื่อกี้ใครเขียนว่าเอาคุยมานะ คุยเหอะไอ้เหี้ยกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้สัตว์ ตรงนี้ก็จะเป็นหอคอย ขึ้นไปได้ปะวะ ไหนลองไปดูดิ ขึ้นไม่ได้ เอาเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ช่างมันเดี๋ยวนะ ขึ้นไม่ได้ก็เหี้ยแล้วแหละ ขึ้นไม่ได้ก็ไม่ใช่แล้วแหละ ชิบก็จะกระโดดเลยทำเหี้ยอะไรแล้ว อีกสักนิดนึง ครับ พาบังผล อึ๊บ อึ๊บ ตรงนี้ อึ๊บ อึ๊บ เราดูผู้หญิงตัวอย่างกระโดดกันดีกว่าวะ กระโดดยังไงวะ ไหนกระโดดไม่ได้วะ What the fuck ตัวนี้ไปเปล่า อ้าวโดดทีแรกเลยทีเดียว อะจ๊ะ โอ้ มันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย กินอ้อยรอแป๊บหนึ่งกินอ้อย โอเค กินอ้อยเราไปกันเถอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เขาขึ้นไปได้เลยเหรอวะ ช่างแม่ง ใจรู้ดีกูแรกเลยเนี่ย กูไปปรับสดใสจนแบบหน้าจอกูนั่นแล้วนั่ง เรามาดูต่อไป ไป ตรงนี้มี นี่ ตรงนี้มีซื้อของเฉย เพี้ยเนี่ย อันนี้ผู้ค้อนกับอะไรไม่รู้ ผู้ก็อัปเดตใหม่กลายเป็น อ๋อ ไม่ใช่ มันน่าจะเป็นสลับในโซนนั้นมากกว่า ปึ๊บ มันทำแล้ว โอ้โห แหลกเลย คนน่าจะจำไม่ผิดที่ผมดูมานะ ไว้ตีหัวคนแล้วหัวคนจะใหญ่ขึ้นใช่ไหมวะ เราดูที่ต่อไป ตรงแถวนี้ดีกว่า ตรงนี้ไม่มีที่อะไรเกิดขึ้น แต่เราไปดูตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบ ใช่ใครรถเดียวเพิ่งไปนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ย โอ้ มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ตรงนี้ซื้ออะไรได้บ้างเปล่า ไม่ซื้อ มีตัวนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ออกไป กูไม่อยากหัวโต เอาตรงนี้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เราไปสนามแข่งกันเลยดีกว่า เฮ้ย จะไปดูสนามแข่งทีเล็กอะไรเนี่ย อิจฉา มึงจะคุยเล็กนักหนาวะเฮ้ย ตรงนี้ โอ้ สนามแข่ง เราดูให้นี่หน่อย โอ้พระเจ้า อะ กูไม่ทันอะไรกูของกูโตเท่าไหร่เฮ้ย จะมาทำไมเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โห สุดยอดไปเลย เอ้ย มีรถที่แข่งด้วย มีมอไซค์เปล่า เฮ้ย มอไซค์ มอไซค์นี่แหละครับ ผมปรับการตั้งค่าเป็นแบบความรวดเร็วอะไร เล่นมือเดียวนะครับ การขับรถอะ มันแบบจับถือ ดูถือกระเป๋าได้ด้วย ตอนนี้เราดูนี่กัน เอนี่ วิน โอ้ย เหี้ย เขาเลิกกันเลยวะเนี่ย อือหือ อืม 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 วิด วิด อือฮะ กูเล่นมุมเหลี่ยมดีไหมเนี่ย เฮ้ย อืม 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 เฮ้ย รถตามหลัง เห็นที่ผมไหมครับ รถตามหลังกูมางั้นหรือ ตามไม่ทันหรอกเจ้า ช่วย นี่ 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 ไหน ใครตามหลังกูมา ไม่มี แต่ตอนนี้กูจะออกจากสนามเลยเหี้ย เฮ้ย เอ้ย นี่ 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 แค่เนี้ย ได้ยินเสียงข้างนอกมา เพราะว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่อย่าสนเลย โอ้ย โห ตัวไม่เกะกะ มีแค่นี้แหละครับทั้งหมดในโซนตรงนี้นะ เราไปดูโซนในการแบบที่แบบฝึกซ้อมยิงกันดีกว่า ไป ไปกันเลย กินอ้อยของข้า เข้ามาแล้วนะครับ ลูกซองใหม่ที่เขาเอาเข้าอัปเดตมา แต่ในแรงน่าจะมีแหละ แต่ซองเนี้ยผมนับถือว่าเป็นซองที่เหี้ยมากเลย ดูนะ เข้าหัว เข้าหัวแค่จะแน่ใจพี่ว่าเป็น 60 damage นะครับ เห็นไหม 60 damage มันแค่ 60 damage เฉยๆ ดูดิ โคตรขั้นสูงอะ สวยเกินอะ เหมือน GM จะ อย่าให้เกมมึงดังขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย มึงอย่าให้เกมภาพสวยขนาดนั้นเลยเหรอไอ้สัส กูจะแหลกตายแล้วไอ้เหี้ย กดไม่ติดอีก เออ เออ นั่นแหละ กดไม่ติด เออ เออ ปัญหาชีวิต 60 damage แต่ที่เท่ที่สุดคือความยิงรัวของมันนะครับ ปั๊ม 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 กับซองยาที่ออกมา ปั๊ม ปั๊ม มันยิงเร็ว ทั้งกระสุนเยอะ แต่ damage มันน้อยมากเลยนะครับ เพื่อนผมบอกว่าประมาณสักห้านัดสี่นัดแหละที่จะตาย เนี่ยลองมาดูกัน ไหนคนเอ่ย นี่หน่อยเพื่อน โอ้ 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 ให้กูยิงหน่อยดี ต้ม ไหน สี่นัดห้านัดใช่ไหม หนึ่ง สอง อ๋อ อันนี้เลือดน้อย อันนี้ไม่เกี่ยว โอ้ยกูขอไอ้วอลก็ได้ไหม ขอโทษที่คำหยาบ ไหนมาอีกทีดี ไหนไหมผม การันตีหน่อยดิ ใครก็ได้เกิดใหม่ให้ผมกับผมหน่อย เกิดใหม่โอ้กระโดดยิงทีก็แรกเลย โอเคอย่างนี้ได้หนึ่งสองไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ต้องการคนเกิดใหม่เฮ้ย นี่กูเดินถือสองเอ๋อนะเพื่อน เอากระโดดหนึ่งสองสามสี่ห้า โอเคย่อเข่า สองนี้เฮีย มาอีกทีดิ มาดิ สองสามสี่ เอาไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้กูเหี้ยอะไรวะ เอานี่ออกเอานี่ออกมาก็พอกันแล้วครับกับการรีวิวแค่นี้พอก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวอีกนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย